สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาพม่ากันต่ออีกเช่นเคย เรามาทบทวนของเดิมกันก่อนนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปนะ กินข้าวหรือยังคะ ทมินซาบิบีลา ถ้ากินแล้วจะพูดยังไงคะ กินแล้ว ซาบิบี ถ้ายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน มาซายาเดบู ในวันนี้นะคะเราจะไม่กินข้าวคนเดียวแล้วค่ะ เราจะมีเพื่อนเป็นคนพม่านะคะ มากินข้าวกับเราด้วย เราอยากถามเขาหรือเขามาถามเรานะคะ อร่อยไหม เราจะพูดประโยคแบบนี้ค่ะ
စားလို့ကောင်းလား စားလို့ကောင်းလား
อร่อย เราจะตอบว่า
စားလို့ကောင်းတယ် စားလို့ကောင်းတယ်
ทีนี้เราดูว่าถ้าเป็นเพื่อนกันเราก็ไม่ต้องลงท้ายด้วยค่ะ หรือลงท้ายด้วยครับ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีผู้ใหญ่มาถามเราอร่อยไหม แล้วเราก็อยากจะตอบว่าอร่อยค่ะ อร่อยครับ อร่อยค่ะ เราจะพูดแบบนี้นะคะ
စားလို့ကောင်းတယ်ရှင်
ซาโลกองแดชิน
และถ้าเป็นผู้ชายนะคะ စားလို့ကောင်းတယ်ခင်ဗျ စားလို့ကောင်းတယ်ခင်ဗျ
อร่อยครับ ถ้าเกิดเราอยากจะพูดประโยคนี้ค่ะ กินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะครับ เราจะพูดประโยคนี้ค่ะ
มยมยาซาเนาะ มยมยาซาเนาะ
ในภาษาไทยเรานะคะ เมื่อเวลาเรากินข้าวกับใครเนาะ เราอยากจะพูดว่าเพิ่มข้าวได้นะคะ เพิ่มข้าวได้นะครับ เราจะพูดประโยคแบบนี้กันค่ะ
ထမင်းထပ်ထည့်ပါဦး ထမင်းထပ်ထည့်ပါဦး ထမင်းထပ်ထည့်ပါဦး
เพิ่มข้าวได้นะคะ เพิ่มข้าวได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเชื้อเชิญให้เขากินเยอะๆ ตักกับข้าวเยอะๆนะ เราจะพูดประโยคนี้ค่ะ ตักกับข้าวเพิ่มได้นะคะ ตักกับข้าวเพิ่มได้นะครับ
ဟင်းထပ်ထည့်ပါဦး ဟင်းထပ်ထည့်ပါဦး
เพิ่มข้าวได้นะคะ
ข้าวคือထမင်း ထမင်းထပ်ထည့်ပါဦး
เพิ่มกับข้าวได้นะครับ
กับข้าวคือဟင်း ဟင်းထပ်ထည့်ပါဦး
เพราะฉะนั้นเนาะจะเห็นว่าเราแค่เปลี่ยนคำศัพท์ค่ะ จากคำว่าทมีนที่แปลว่าข้าว
เป็นฮิน
ที่แปลว่ากับข้าวเท่านั้นเอง ส่วนถ้าเกิดเราจะตอบว่าโอเคค่ะ ตกลงค่ะ หรือโอเคครับ ตกลงครับนะคะ เราจะพูดแบบนี้ค่ะ
โฮเกะ
โฮเกะ อ่า มันคล้ายๆกับคำว่าโอเคในภาษาอังกฤษนะคะ แต่คนพม่าจะพูดว่า
โฮเกะ
โฮเกะ โอเคค่ะ ตกลงค่ะ หรือโอเคครับ ตกลงครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ไปกันอย่างช้าๆนะ
อร่อยไหม စားလို့ကောင်းလား อร่อย စားလို့ကောင်းတယ် อร่อยค่ะ စားလို့ကောင်းတယ်ရှင် อร่อยครับ စားလို့ကောင်းတယ်ခင်ဗျ
กินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะครับ
เราจะพูดว่า มยมยาซาโน มยมยาซาโน
เพิ่มข้าวได้นะคะ เพิ่มข้าวได้นะครับ เราจะพูดว่า
ထမင်းထပ်ထည့်ပါဦးထမင်းထပ်ထည့်ပါဦး
หรือเพิ่มกับข้าวได้นะคะ
ตักกับข้าว
เพิ่มได้นะครับ
เราจะพูดว่า ฮินทัดแทบ่าโอง ฮินทัดแทบ่าโอง
แล้วถ้าเกิดเราตกลงโอเค โอเคค่ะ โอเคครับ ตกลงค่ะ ตกลงครับ เราจะพูดว่า
ฮกแกะ ฮกแกะ
หลังจากที่เรากินข้าวกับเพื่อนเนาะ เพื่อนก็คะยั้นคะยอตักนั่นตักนี่ตักกับข้าวให้เรานะคะ ให้เรากินเยอะๆเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วครับนะคะ เราจะพูดประโยคนี้ค่ะ
ไปตีนตัวบี ไปตีนตัวบี
หรือ
ใบว่าตัวบีใบว่าตัวบี
สองประโยคนี้นะคะ เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยใช้บ่อยมากๆ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะขอบคุณเขานะคะ วันก็ได้เลือกคำขอบคุณอยู่สามประโยคค่ะ ประโยคแรกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสั้นๆง่ายๆ
เจซูบา เจซูบา
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะฝึกให้ยาวขึ้นท้าทายตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ เราจะพูดแบบนี้ค่ะ
เจซูตินบาแดชิน เจซูตินบาแดชิน
ผู้ชายนะคะ ขอบคุณครับ เราก็จะพูดว่า
เจซูตินบาแดคำยา เจซูตินบาแดคำยา
เพียงเท่านี้เองเราก็สร้างความประทับใจให้กับเขา และเราก็ยังได้พัฒนาภาษาพม่าของตัวเองด้วย เพื่อนๆจะเห็นว่าการรู้ภาษาพม่านั้นเพียงแค่รู้กับไม่รู้เท่านั้นเอง แล้วยิ่งถ้าเกิดเราได้ฝึกทุกๆวันแบบนี้นะคะ เราก็จะพูดภาษาพม่าได้เก่งขึ้น เพื่อนๆเห็นด้วยไหม ในวันนี้นะคะ ประโยคที่นำมาทั้งหมดนะ ใช้ได้จริง ใช้ได้บ่อยชัวร์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆฝึกฝนหมั่นใช้ เราจะเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย